คุณผู้ชมครับแบนโจแมนหลังจากที่คิดว่าเราจะทำของที่ระลึกให้กับลูกค้าในเวลาเขาให้ทิป <laughs> ก็เลยเกิดกลายเป็นแบนโจแมนอัลบั้มขึ้นมา ก็เป็น สามสี่อัลบั้มห้าหกอัลบั้มนู่นนะฮะปัจจุบันแบนโจแมนย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่บ้านเกิดที่เมืองแพร่
อืม
อาจารย์ครับหลังจากกลับมาที่แพร่แล้วเนี่ย อาจารย์มาทำอะไรครับมาเล่นดนตรีมาทำกิจกรรมอะไรหรือมาใช้ชีวิตหลังเกษียณครับ
อ๋อ จริงเขาบอกว่าให้มาสามเดือนใช่ไหมที่ผมจะมาช่วยเขาสามเดือนที่สวนเสือ
ครับ
สามเดือนนี่จริงแล้วยาวเลยนะพอหลังจากนั้นก็ ร้านไปไม่ได้ใช่ไหมพอเราก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวพวกเรามาทั้งหมดแล้วจะจะอยู่ไงวะ ก็เลย กลับไปในช่วงสี่สิบเนี่ยพวกนั้นก็ยาก ก็เลยมาเปิดเนี่ยร้านตองตึงร้านอาหารตองตึง
อืม อ๋ออาจารย์มาเปิดร้านอาหารเหรอ
อืมร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่
ครับ ครับ
ที่เป็นริเวอร์ไซด์เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ใช่เราเอาพวกเรามาทำดนตรีกัน
อ๋อก็เลยมาเล่นกันที่นี่
อืมเล่นกันที่นี่
ตรงนี้คือบ้านอาจารย์อยู่แล้วไหม
จะใช่เพิ่งเพิ่งมาซื้อทีหลังครับ
อืมตอนนั้นก็มาเล่นแนวนี้บลูแกรส
ใช่ใช่
มาที่แพร่ตอนนั้นเป็นไงครับเสียงตอบรับ
โอ้ดีนะ
ครับ
เสียงตอบรับดีมันเป็นช่วงแรกที่เข้ามาแล้วมันเป็นของแปลก
ครับ
อืมคนเขาอยากรู้อยาก
เป็นของแปลกตื่นเต้น
ตื่นเต้น
<laughs> แล้วก็เกิดกลายเป็นคาวบอยเมืองเมืองแพร่
อ่าใช่
แบนโจแมนเนี่ยเราต้องแต่งเพลงของเราเองนะ
มีเหมือนกันนะพี่สะครเขามีอยู่
อาจารย์อาจารย์แต่งเองหรือว่า <coughs> ยังไงครับ
แต่งผมแต่งหมูผมเสริมบ้าง
ครับ
เพลงอะไรเอ่ย
มีเพลงที่จำได้ไหมครับ
ควายตาห้าอย่างเงี้ยก็เพลงเก่านะ
ควายควายสายห้า
อ๋ออยู่ในอัลบั้มแบนโจแมนด้วยนี่ใช่ไหม
อืมใช่
ใช่
เออ
เพลงแต่แต่
ก็คือเป็นสไตล์คำเมือง
เป็นคำ
ใช่
ครับ
เมือง
แต่เพลงนี้นะไม่ฮิตเออ ไม่ฮิตแต่ดังกว่า ดังกว่าไอ้ควายตายห่า
เพลงอะไร
เพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไร
อุ้มตีน
กุ้มตีน
เออ
อืม
กุ้มตีน
อาจารย์ลองเล่นให้ฟังหน่อย
กุ้มตีนคือ
องค์ตีนไฟ
คล้ายๆแบบเท้าควายเนี่ย
เออ
ทางเหนือเขาจะมาต้มนะเอามาต้มแล้วใส่แกงบอนไง
อ่าฮะ
อร่อย
โอ้โหผมอยากฟังนะอาจารย์
เป็นเพลงที่อร่อยเป็นเพลงที่ลำ
ไอหมูไอหมูมันไปเปลี่ยนกับส้นตีนเมียกู
ได้ลองดูเลย
มันไม่ไม่ใช่มันเล่นเรื่องราว
เอาแล้วได้เอาเขาจะหน่อยนี่ก็อยากรอ
สักหน่อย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 
กุมตีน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 ควายปอนกุมตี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 นควายปอนเอามายำยังมาลำยังมาอ่อนเอามายำยังมาลำยังกุมตีนควายปอนกุมหมอนมาลำ เตียวเข้าในกาดพอหาผาที่เปิ้นวางขายเตียวเข้าในกาดพอหาผาที่เปิ้นวางขายเตียวไปเตียวมาตามมันลายเตียวไปเตียวมาตามมันมันจะอาสายเอากลุ่มตีนมากลุ่มตีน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 ควายปอนกลุ่มตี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 นควายปอนเอามายำยังมาลำยังมาอ่อนมายำยังมาลำกลุ่มตีนควายปอนใส่แกงบอนกะลำ
เป็นสไตล์ของเขาจริงๆนะแบนโจแมนแล้วก็นักร้องต้องมีแบบหยุดแล้วก็ให้มาร้องไงนะเสียงมันจะรู้สึกเออ มีพลังมากนี่ขนาดรู้สึกว่าอายุมากแล้ว
มีอายุ
รู้สึก
มีอายุ
ก็มีอายุนี่แหละถึงว่าเล่นกับคนยากไงเด็กๆก็อยากจะว่าเล่นกับพี่สกรง่ายไปไปครั้งสองครั้งก็ไม่อยากเล่นนะ
มีอายุ
เพราะไม่ทันกัน
เพราะว่าพี่จากรเล่นอะไรก็ไม่รู้
เพราะไม่ทันหมายถึงว่าไม่ทันมุกไม่ทันอะไรเงี้ยนะ
อืมครับ
บางคนบ่นเนี่ย
เออ
ลูกเล่นเยอะ
บางคนบ่นบางทีไปกระทืบเท้าเนี่ย บางทีไปกระทืบเท้าเออบางร้านก็ชอบมากเลยบุ้ยอย่างนี้ให้อารมณ์
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้ว่า
ไปไปไปบางร้านไปไปพัทยาดิ
อ่า
ไปพัทยาแล้วก็นึกไม่ถึงนะไอ้หมอนั่นเป็นต่างชาติไง
เออ
ครับ
เป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันไล่ออกเลยคุณไม่ต้องมาเล่นแล้ว
ถ้าคุมธีมให้ดีเพราะว่าคุมธีมนี่สำคัญนะ
ครับ
ธีมในลักษณะกลมความกลมกลืนที่ผมพูดเมื่อกี้ไงว่า
ครับครับ
หมูพิสกรเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำไงให้มันมันมันได้หมดมาทั้งหมด
อืม
ดังนั้นวงมันจึงจึงออกมาทั้งหมด
ครับ
ถ้าให้พี่สกลนำไปสักพักนึง มันจะเริ่มมีความเด่นในช่วงแรกตอนหลังๆเขาจะเริ่มมองเฮ้ย
ครับ
ต้องมีตัวตัด
อืม
ให้มันกลมกล่อมมาว่างั้นเถอะในวงใช่ไหมมันเหมือนอาหารนี่แหละ
อาจารย์ก็ต้องมองว่าต้องมีวิธีการจัดการ
มันเป็นความรู้สึกเลยเป็นความรู้สึกที่เราเห็นตอนนั้นแล้วก็มีมีคนเราคบมีหมูมีอะไรเราอย่างนี้ก็เล่นพอผมให้เพลงนะ
ครับ ครับ ครับ
ต่อเพลงขึ้นเลย ต่อเพลงปุ๊บพิศกรได้พักมั่งเลยนะ
อืม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสลับพิศกรขึ้นมาเงี้ย มันก็มีสีสันไฮไลท์ที่มันมันมันโอเค
เป็นการวางแผนจัดการให้มันสมดุลในวง
จะว่าวางแผนก็ไม่ใช่นะมันเป็นความกลมกลืนณขณะนั้น
อ๋อเออมันเป็นของมันไปเอง
จะว่าวางแผนไหมอ่ะ ถ้าลองวางแผนไม่ได้นะ
<laughs>
ตอนนี้ใครไปวางแผนเนี่ยจะว่าเอาพิศกรเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้
วางแผนแกไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าเรามองอย่าลืมนะตั้งแต่วงแรกที่เราเห็นนะอย่างพี่ตุ๊เนี่ย
อืม
แกไม่มีแผนนะเพลงต่อเพลงของแกเนี่ยขึ้นแล้วมันสดๆอย่างเงี้ยนะมันด้นสดใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วอารมณ์ความรู้สึกมันจะไปพร้อมกับบรรยากาศที่เรานำพามันจะไปพร้อมกัน
แบนโจแมน มองไปถึงปัจจุบันเนี่ยอาจารย์อาจารย์มองแนวดนตรีบลูแกรสในประประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
บลูแกรสจริงๆมันมีสีสันมันเป็นเฉพาะด้านมันเป็นเพลงบลูเนี่ยสักฟังสักสามเพลงเนี่ยพอได้นะ
อ่า
ถ้าเลยมากกว่านั้นนะไม่ได้แล้ว
เออ
เราต้องรู้สึกว่าไอ้การฟังของคนเนี่ย มันจะอยู่ในระดับไหนต้องพลิก ต้องคิดว่าอารมณ์ของเพลงในบลูแกรสเนี่ย
อ๋อ
มันเป็น character ของมันมันมีจุดหนึ่งแล้วมันแบบมันจะเริ่มอารมณ์ของคนเนี่ยมันจะเริ่มเดือดละ
ครับ
เราต้องพลิก
อืม
เอาเพลงอะไรเข้ามา
ครับ
พอเข้ามาปุ๊บมันมันจะไปรูปแบบเดิมก็เอา เอาไอนี่เข้าใส่บลูแกรสเข้าใส่
อืม
ดังนั้นมีความหลากหลายใน สี่สิบห้า นาทีเราจะทำให้คนฟังเขาติดตามเราได้ไง
ครับ
อันนี้เป็นโจทย์ที่เราสังเกตแล้วทำ
ครับ
ทำด้วยตอนนั้นเลย
อืม
เราจะคิดวางแผนไม่ได้เพราะที่จริงอะทุกคนมีว่าวัตถุดิบมีหมดแล้ว
ครับ
วิศวกรรู้เราวิศวกรเล่นเพลงอะไร
อืม
แล้วเพลงที่ back up เนี่ยหมูมันเล่นได้ทุกแบบไง
อืม
แล้วไก่ที่เข้ามาสนับสนุนเรารู้ว่าเขาจะเล่นอะไรได้เขาแม่นอะไร
ครับ
ถ้าพยักหน้าปุ๊บเขาขึ้นทันทีเนี่ยเป็นเมโลดี้ขึ้นก็แสดงว่ารู้กันทันที
ครับ
มันจะต่างกันไปเลยหรือว่า non-stop ได้ไง
อืม ครับครับ
แต่เนี้ยจะว่ามันมันไม่ใช่ว่าวงวางแผน
ครับ
มันเป็นกลมกลืนณขณะนั้น
ครับ
ณขณะแต่ละขณะช่วงและแต่ละงานนี้ไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะอยู่ที่หน้างานด้วย
อืม
เราจะกระตุ้นยังไงอย่างเช่นงานที่ยากที่สุดนึงคืองานในหลวง
ครับ
อืม
ตอนนั้นแบนโจแมนได้มีโอกาสไปเล่นหน้าพระที่นั่ง
ใช่ภารกิจคือให้ในหลวงวางงาน
ยังไงครับตอนนั้น
ผม
งานคือแผนที่อ่ะ
แค่ผมเห็นท่านเดินเดินส่งงานไปด้วยแล้วก็วงคนเล่นเล่นไปด้วย
ใช่
เอาเลยฮะ
หน้าที่คือ
<laughs> เป็นอย่างนั้นเลย
ต้องให้หน้าที่ให้ในหลวงงานทั้งๆที่งานสหายการดนตรีเล่นอยู่แต่งชุดขาวเต็มหมด
ไม่ไม่สูงหรอก นั่งนั่งดู
ครับ
ที่มันยากคือ อ่าข้าราชการผู้ใหญ่แต่งชุดขาวยืนหมด
อืม
ครับ
เฮ้ยเรื่องงานอย่างนี้เราเล่นยังไงไม่ใช่เหมือนกันเป็นขับในบาร์ที่เราจะ
อืม
จะมีเราต้องฝืนมากเลยต้องเป้าหมายของเราคืออะไรใช่ไหม
ครับ
เป้าหมายคืออะไรต้องเขาบอกให้เข้าไปใกล้ๆเข้าไปยังไง ไปทำยังไง ในหลวงต้องชี้แจงเรื่องแผนที่
ขณะที่ในหลวงทรงงาน
ใช่
เราเล่นเพลงไป
เขาบอกว่าให้เขาไปใกล้ๆเล่น เล่นเพื่อให้ความสนใจออกมาเพราะจะ รายการเขายืนหมด
อ่า
ไม่งั้นอาหารมื้อเย็นยังไม่ได้กินอ่ะ
โห
ขนลุกเลย
ผมฟังแล้วแล้วแล้วไปเล่นเพลงอะไรครับตอนนั้น
เพลง non-stop ใช่ไหมเขาเหวี่ยงเพลงเรา
เนี่ยร้องคนเดียวนะ
ลอง
เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงเพลงพวกนั้นทั้งหมดที่เราจะเล่นออกมา
วงวงเนี่ย สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
พอปุ๊บนายหลวงก็เดินเข้ามาหาเลยเลยเข้ามาหา เขาก็ถาม เขาคุกเข่าแล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมเล่นตั้งนาน แต่ไม่ไม่เหนื่อยด้วยไม่ต้องพูดเลยเนี่ยเขา non-stop ไง
เออ
non-stop คือมันเพลงต่อเพลง
ครับ
นั่นมันอารมณ์ที่จะต้องดึงออกให้ได้นะที่ที่ชลประทานเขาเห็นในตรงนี้ วงของเรามีมีสิ่งที่สำคัญคือดึงดึงอารมณ์ของคนได้
ครับให้หลวงทรงถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไง
ท่านอาจารย์ว่าไง
เล่นเล่นเก่งนะเขาก็นั่งแล้วก็หัวเราะไง
เล่นเก่งนะ
นะเล่นเก่งนะเออเล่นตั้งนานเลย นี่คือเป็นจุดที่พีคของเราถือว่าเราสำเร็จละ
โอ้โห ครับ
นั่นแหละ
สองชั่วโมงที่เล่นตรงนั้นแหละ
อ่าสองชั่วโมงนอนสตอป
ตอนนั้นพอพอได้รับบอกว่าให้ไปเล่นหน้าพระที่นั่ง
ไม่รู้
เอาไม่รู้เหรอฮะ
เขาไม่บอก
เอาเขาเขาติดต่อไปงานอะไรฮะ
เมาค้างไปนั่นน่ะก็ว่าไปงานเขารถตู้มารับแต่งตัวผมก็แต่งเกงขาดไปอยู่นั่นน่ะเสื้อผ้าก็
เอาเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเหรอฮะ
ไม่ บอกว่าจะมารับไปงานแต่ไม่รู้ว่างานอะไร
หรือเขากลัวว่าเราจะตื่นเต้น
ไม่รู้จะเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้
อืมอ่ะเขามารับเราไป
ใช่
แบบว่าเหมือนมีคนมาจ้างเราอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เป็นแบบนั้น
เรารู้ไหมครับว่าเป็นจากในวังหรืออะไร
ไม่รู้หรอกผมไม่รู้
ไม่รู้เลยขึ้นรถไปกับเขา
ขึ้นรถ
ที่เล่นที่เขื่อนแม่งัดเนาะ
โอ๊ยไปเห็นแล้วทหารโอ้สงสัยพวกงานทหารไง
แล้ว
มีสองครั้งนะ
อ๋อ
อืม
ที่อันนั้นด้วย
ครับ
ที่เขื่อนไม่งัด
ใครใจนะคนของใคร
เออไม่งัดหรอก ไม่ไป
คิดว่างานทหารเข้าไปเล่น
อ่าแล้วมีชุดขาวเต็มหมดเลย
ครับทีนี้พอไปถึงปุ๊บ
อืม
เป็นพระองค์ท่าน
ใช่ที่อุดเดินมาเล่นใส่หมวกแล้วก็บอกว่าถ้าถ้าในหลวงเคาะระฆังเข้ามาในปะรำเล่นเลย
อ๋อมีมีสัญญาณว่าเดี๋ยวเคาะระฆัง
อ่า
นี่เขื่อนเขื่อนเขื่อนแม่งัดยังในหลวงไป พระองค์เดียวนะ
ใช่
ไอ้พวกใครไปทั้ง
พอเคาะระฆังปุ๊บนี่คือเราก็เริ่มบรรเลง
เริ่มเลย
ตอนนั้นรู้แล้วว่าเราเล่นในพระองค์ท่าน
อันแน่นอนเลยแล้วเพราะว่าเขาว่าเข้าไปต้อนเรา ไปเข้าไปใกล้ๆเอาไปยังไงเนาะ
ตอนตอนนั้นอธิบดีกรมคืออะไรเนี่ย
นั่นคืออะไรนะ
ไม้กลัดอ่ะ
อ๋อปราโมท
อ่า
ประโมทว่าสัตว์
ปราโมทไม้กลัด
ปราโมท
อืม
ตอนนั้นอาจารย์แบบ คือเครียดไหมเกร็งไหมเวลาไปเล่น
ไม่ไม่หรอกเพราะว่ามีหน้า
ไม่มีความรู้สึกเครียดอะไรเลยนะ
หน้าที่ของเราคือตรงนั้นแหละ
ธรรมดามากเลยแปลกดิ
คือเราเรา เราเล่นมาตลอดอยู่แล้ว
ไม่เคยคิด
เราเล่นมาตลอดแหละหน้าที่ของเราคือตรงนั้น
อะไรอะ อะไรอะ
อืม
entertain
ประมาเขินอะไรไม่มีเลยนะ
ครับ
อืม
ก็จบ
ธรรมดามากเลยอ่ะ
จบไปก็กลายเป็นเป็นประวัติศาสตร์ของวงแบนโจแมน
เป็นประวัติศาสตร์
ทีนี้ทุกปีเลยสิ
ไม่ใช่ครั้งเดียวเหรอฮะ
ทุกปี
ทำนี้ไปทุกปีแล้วครับนั่นในหลวงเสด็จไปทุกปี
ไปเล่นหน้าพระที่นั่ง
ใช่ ประเทศ
นะ
อ๋อพระเทพ
ครับก็กลายเป็นแบนโจแมนนี่ถือว่ามีประสบการณ์มายาวนานมากอาจารย์ครับ อาจารย์ผมเห็นอาจารย์มาทำกิจกรรมอะไรต่างๆเป็นเด็กๆอะไรด้วยนะที่นี่
อ่าใช่ ก็มีลูกศิษย์ไงก็มีเอก็ไปทำที่ ที่ตอนนั้นก็ไปทำที่อะไรนะให้ให้สอนเด็กเนาะเขาบอกว่าโรงเรียนเด็กอ่ะ
อืม
ถ้าเด็กจะเรียนดนตรีก็ให้เขาปลูกผัก อะไรเงี้ยผมก็ไปทำอยู่ด้วยพิศกรก็อยู่ด้วยในสวนอะไรนั่นน่ะ
ครับ
อ่าที่ ที่แถวแม่ปิงอ่ะ
ครับ
เอ่อริมเอ่อ อะไรนะที่เขาทำอะไร ผมก็ไปด้วยในช่วงแรกพอเด็กเข้ามาเรียนมาเรียนก็
ครับ
ปลูกผักแลกเปลี่ยนก็เป็นกิจกรรม
อืม ครับ
เพราะเราก็อยากให้มีกิจกรรมด้วยว่าทำไงให้กับ ให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้รู้ซึมซับตรงนี้
ครับ
คล้ายๆกันนั่นแหละกิจกรรมของเยาวชนที่เราพวกเราทำนะ
อาจารย์ปัจจุบันอาจารย์มีถ่ายทอดเรื่อง ดนตรีอะไรต่างๆให้เยาวชนไหมครับหรือมีใครมาอยากจะเรียนสนใจเล่นเบนจงเบนโจอะไรไหมครับ
ตอนแรกมันก็มีเยอะนะแต่ว่าผมมองว่าไอ้แค่แค่นี้ไม่พอผมว่าใช้การฟัง
อืม
เพราะการฟังดนตรีนี่มันฟังถึงความรู้สึกใช่ไหม ใช้ความฟังการฟังนี่มันมันจะไปใช้ในในในการประชุมก็ได้
อืม
ในการสนทนาก็ได้
ครับ
แล้วฟังแล้วรู้สึกยังไงผมถามว่าฟังแล้วรู้สึกยังไงผมจะเล่นกีตาร์ฟังเลยจะแบนโจให้ฟัง